วันนี้นะครูใช้เรามาทำความสะอาดห้องผอ.ไม่รู้ทำไมทุกคนกลัวห้องผอ.นี้ไม่มีใครกล้าเข้ามาแม้กระทั่งพันโลง เฮ้ยต้องมาใช้นักเรียนนี่ก็ไม่ได้ทำงานเป็นครูซะด้วยเวลาเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองก็ใช้นักเรียนมาทำความสะอาด สงสัยจะกลัวผอ.มาเห็นน่ะ ตอนนี้นะโรงเรียนไม่มีใครอยู่สักคน กลัวผีหลอกมากๆเลย เอ๊คอมเครื่องนี้นี่เหมือนยังไม่ปิดเครื่องนะผอ.ขออนุญาตนะคะเดี๋ยวจะปิดคอมให้ ติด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 
นี่เธอ
โอ้ย โอ้ย
เธอทำอะไรน่ะ
ผอ.
เธอไปนั่งเก้าอี้ของผอได้ยังไง
หนูขอโทษค่ะหนูมาปิดคอมให้ผอ.หนูไม่ได้ตั้งใจอุ้ยหนูไม่ได้ตั้งใจมานั่งเก้าอี้ผอ.อ่ะ
แล้วเธอไปนั่งอีกทำไมเธอไปนั่งอีกทำไม
ขอโทษขอโทษค่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจ
ที่เธอคิดจะ คิดจะมาเทียบชั้นกับผออย่างนั้นเหรอฮะ
หนูไม่ได้คิดเทียบบารมีผอ.เลยนะคะ
เธอนี่มันไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเธอรู้ไหมเนี่ยพอเฮ้ยเธอรู้ไหมนี่ผอเห็นเนี่ยผอเนี่ยมือไม้อ่อนแรงเลยนะเธอรู้ไหม
โอ้หนูขอโทษจริงๆค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะไปหาเก้าอี้มาใหม่ให้นะคะคุณผอ.
เก้าอี้ตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่เก้าอี้ที่เด็กจะมานั่งได้ ลงมา
แป๊บหนึ่งค่ะผอ.หนูขี้ใส่เก้าอี้ผอ.อยู่แป๊บหนึ่ง หนูขอเอาให้คุ้ม เออเรียบร้อยเชิญนั่งค่ะคุณผอ.เชิญนั่งเลยค่ะทำอะไร คุณผอ.เชิญค่ะเชิญ
เธอน่ะมันไม่มีสิทธิ์ที่จะอยู่โรงเรียนนี้แล้วพรุ่งนี้นะเธอไปซื้อเก้าอี้ตัวใหม่มาและเธอก็ออกจากโรงเรียนนี้ไปซะไม่งั้นเนี่ยฉันจะฆ่าเธอ บอกพ่อแม่เธอนะว่าเธอเนี่ยบังอาจที่จะมาเทียบชั้นบารมีกับผอนะเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะซื้อเก้าอี้มาให้ใหม่แต่คุณครูอย่าใช้ความรุนแรงวางปืนลง
คุณครูแล้วฉันเป็นผอ
เออเออเออลืมผอผอเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะซื้อเก้าอี้ใหม่มาให้ผอนะคะเดี๋ยวผออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไล่หนูออกนะ
อิ เหม็นสาบพวกเด็กจนๆ
เออหนูขอโทษค่ะผอ
เฮ้ย นี่เก้าอี้เธอเนี่ยมันควรเป็นตัวนี้ เก้าอี้มหาผอเนี่ยมันต้องเป็นตัวนี้อย่าบังอาจมาเทียบชั้นบารมีของคนที่มีบารมีนะที่ต่ำที่สูงอะรู้จักเปล่า
ไหน เออ
อีโอ้โหกลิ่นสาบคนจนติดเก้าอี้ไปหมด
เออผอจะไล่หนูออกไหม
เธอจะชดใช้ยังไงเธอชดใช้ยังไง ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะซื้อเก้าอี้ใหม่มาให้
เธอจะชดใช้ยังไง เก้าอี้ตัวเนี้ยมันติดสาบเธอไปแล้วเธอไม่อาบน้ำมากี่วันแล้วฮะ
หนู
กลิ่นนี่ฟุ้งเลย
หนู หนู
ไปหาซื้อเก้าอี้ตัวใหม่มาเดี๋ยวนี้เลยนะเธอมีเงินพอเปล่า
หนูแค่ไม่อาบน้ำมาสองวันเอง ครูไม่น่าจะพูดแบบนี้นะ ครูเป็นผอนะ ผอเป็นผอนะ
แล้วทำไมอะทำไมอะ ทำไมฉันเป็นผอทำไมเธอไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเธอน่ะไปซื้อเก้าอี้ตัวใหม่มาใช้ผอเดี๋ยวนี้
หนูขอโทษแล้วไง คุณครูไม่เห็นต้องพูดมากขนาดนั้น เดี๋ยวหนูจะซื้อมาให้
เธอมีตังค์เปล่าเธอมีตังค์เปล่าเนี่ยเธอมีตังค์เปล่าเนี่ยเธอมีตังค์เหมือนผอเปล่าฮะผอรวยนะผอรวยบอกเปล่า
ผอเงินเดือนเท่าไหร่หนูถามหน่อยฮะ ผอเงินเดือนเท่าไหร่
สามพันห้า
กินภาษีประชาชนไปวันๆ เออ เก้าอี้ครูก็ไม่ได้ซื้อมาเอง ใช้งบหลวงซื้อ แล้วแล้ว
แล้วมันทำไมมันเป็นเก้าอี้ของผอไงเป็นเก้าอี้ของผอเธอมีตังค์ป่ะเธอมีตังค์ก็ฮะเธอมีตังค์ก็
แล้ว นั่งแล้วตูดผอจะเรืองแสงหรือไงฮะ ตูดผอจะเรืองแสงหรือไง
พูดมาก
หนูแค่มาทำความสะอาดให้เนี่ย
พูดมากยอกย้อนผู้ใหญ่
เนี่ยหนูทำหนูมาทำความสะอาดห้องเนี่ย
ยอกย้อนผู้ใหญ่เกินไปแล้วยอกย้อนผู้ใหญ่เกินไปแล้วเกินไปแล้ว
เมื่อกี้อ่ะหนูรู้นะผอเปิดคลิป เอ็กซ์ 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 ด้วยอ่ะ หนูเพิ่งเห็นหนูปิด
อะไรคือคลิป เอ็กซ์ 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 ฉันไม่รู้ดึกดื่นเที่ยงคืนนี่มันอยู่ในห้องผอไม่ยอมกลับบ้านมันเช้านี่หว่า เนี่ยเช้าแล้วเนี่ยกลับบ้านไปเปลี่ยนชุด
ประวัติการดูผอ อ่ะทำไมมีคำว่า เอ็กซ์ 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 ด้วยอ่ะ ประวัติดูอ่ะ
มันคืออะไร เอ็กซ์ เอ็กซ์ กับผอไม่รู้เรื่องผอไม่รู้
อันนี้มันคอมของราชการนะครูจะมาดู เอ็กซ์ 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 ได้ยังไง
ลงจากเก้าอี้ของผอเดี๋ยวนี้บอกให้ลงมาไง
หวงอะครูฮะ หวง หวงนะผอ
อีสาบสาบนักเรียนจนจนติดเก้าอี้ฉันนี่
เตรียมตัวออกโหนกระแตได้เลยคุณครู
โหนกระแตคืออะไรวะ
ก็โหนกระแตนั่นแหละ ครูนะ ต้องถูก ต้องถูกไล่ออกอะครูทำพฤติกรรมแบบเนี้ย เออ หนูขอโทษแล้วไง
อ่ะไหนๆก็จะออกละไหนๆก็จะออกแล้วขอฆ่านักเรียนที
หนูขอโทษแล้วไง
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
อู้ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูหนูขอโทรศัพท์หาผู้ปกครองแป๊บหนึ่ง
เอ้ย
รู้ไหมพ่อหนูเป็นใคร พ่อหนูเงินเดือนเยอะกว่าครูอีก
พ่อแกเป็นใครวะ
พ่อหนูเป็นมาเฮีย
มาเฮีย
เออ
มาเฮียนี่คืออะไรอ่ะ
พ่อ พอดีหนูเอาตูดไปถูเก้าอี้ของผออ่ะ เขาให้หนูมาซื้อให้ใหม่ อ๋อ
ได้ได้บอกพ่อชดใช้เลย
พ่อ พ่อจะเอาสิบอันมาให้ครูเลยเหรอ
ไม่ต้องเอามาละเดี๋ยวครูซื้อเองก็ได้เดี๋ยวครูซื้อเอง
อ๋อค่ะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ ได้เลยค่ะพ่อ พ่อต้องจัดการให้หนูหน่อยนะ
บอกพ่อไม่ต้องเอามาเดี๋ยวซื้อเอง
พ่อจัดการครูคนนี้ให้หนูหน่อย
งบหลวงมีเยอะไม่ต้องให้พ่อใช้หรอกเดี๋ยวซื้อใช้เอง
ครู ครู หนูซื้ออันนี้มาให้อ่ะ
ซื้อมาทำไม
ได้ข่าวว่าครูแขนขาอ่อนแรงไม่ใช่เหรอ ครูมานั่งดูสิ
ที่เธอนั่งเก้าอี้ฉันที่ฉันแขนขาอ่อนแรงเธอซื้อวีลแชร์มาให้ฉันอย่างนั้นเหรอ
ใช
นี่เธอประชด่ฉันอย่างนั้นเหรอ
ไม่
ฮะ เธอประชดฉันเหรอ
ครูถูกใจไหมคะครู
เออรู้สึกว่านั่งสบายมากเลยนะไม่ปวดแขนขาแล้วอะแขนขาไม่อ่อนแรงแล้วล่ะ
อ๋อ เป็นคนพิการแล้วเอา
อ่าฮะ โอ้
เอางี้นะคะครู เนี่ยค่ะครู ครูต้องใช้อันนี้ จะเหมาะกับครูมากกว่า
จริงเหรอไหนครูลองดูสิ
โอ้โห
โอ้
เหมาะกับท่านผอ.
สบายมากเลย
มากเลยค่ะ โอ้ นี่ไง เหมาะสมกับตำแหน่งท่าน ไม่ต้องเดินเลย
โอ้โห เก้าอี้ตัวใหม่สามารถขยับไปนั่นไปนี่ได้ด้วยอ่ะ สุดยอดไปเลยความรู้สึกเหมือนใส่เสลี่ยงไปเลยใส่เสลี่ยงไป
โอ้โห ตาร้ายมากเลย
แบบนี้ก็หมดปัญหาแขนขาอ่อนแรงแล้วสินะโอ้โหสุดยอดไปเลยนักเรียน
หนูซื้อ หนูซื้อมาให้ครูใหม่แล้วนะ
เยี่ยมไปเลยอะเยี่ยมไปเลย โอ้ออกมาข้างนอกแล้วว้าวยอดไปเลย
ทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาท่านผอ.ไปทิ้งขยะ วันนี้นะ เป็นวันขยะ ทิ้ง
ตรงนี้อย่างนั้นเหรอวิวดีจริงๆเลยอะมีกลิ่นอะไรวะเนี่ย โอ้
ผอ.อยู่ตรงนี้นะคะ รอคนมาเก็บ โอเค
อย่าอย่าทิ้งผอไว้ผอแขนขาอ่อนแรง
อยู่ตรงนั้นแหละค่ะท่านผอ.
ผอแขนขาอ่อนแรงช่วยผอด้วยผอขยับไม่ได้ โอ้
ตกลงหนูซื้อเก้าอี้ใหม่ไหมครูแล้วครูคงจะไม่ไล่หนูออกแล้วใช่ไหม
พาครูกลับไปก่อนครูแขนขาอ่อนแรง
โอเค
โอเค เยี่ยมไปเลยอุ้ยสบายจริงๆสบายจริงๆเลยเฮ้ยครูครูครูปวดปวดฉี่อ่ะ
ฮะ เอางี้นะครู
ครูปวดฉี่
เห็นต้นไม้ตรงนี้ไหม เอาเลยครู
กูจะลาดแล้วอ่ะกูจะลาดแล้วกูจะลาดแล้ว
เอาเลยครู ฉี่ตรงต้นไม้นั่นเลย ยกขาข้างหนึ่งขึ้นครู ฉี่เลย
โอเคครูเรียบร้อยแล้ว
คือว่านะ หนูยังไม่ทำความสะอาดห้องผอ.เสร็จเลยอะหนูไปขอทำความสะอาดต่อได้ไหม
มา ได้เวลาที่ผอ.ต้อง เข็นเธอบ้างแล้ว
ผอ.
นักเรียนดีเด่นแบบนี้สมควรไปอยู่ในที่ที่ควรอยู่
ผอ.
อ๋อ
เราเมื่อกี้เราตีกันเมื่อกี้ มันหายไปไหนแล้ว ไม่
เอาละ
โอ้ มันควรจะเป็นที่ของผอ.ไม่ใช่ที่ของหนู
นี่คือที่ของเธอ นักเรียนดีเด่นควรอยู่ตรงนี้ ฝังดินฝังดิน
เอ้ยขึ้นไม่ได
ฝัง
้
ฝังดิน ฝังดิน
โอ้ ขึ้นไม่ได้เลยค่ะ ขึ้นได้แล้ว
ตายยากจริงเลยเว้ย
ครู ไปลงไป ป้ายหลุมศพเป็นชื่อครูแล้วนะ
จริงเหรอ
เออ ไปลงไป
อุ้ย ตายแล้วนี่มันชื่อฉันนี่โอเคฉันลงไป
ข้างล่างมีเก้าอี้ โอเคนั่นแหละครู
โอเคฝังฝังฝังเลยฝังเลยฝังเลย
ฝังไม่ได้
ฝังเลยอ่ะฝังเลยนะฝังเลยนะ
หาพั่วก่อนแป๊บนึงครู พั่วไม่มีอะครู เอานี่ไปก่อนนะ นี่ แล้วก็ เผา เออ เว้ย ทำไมครูไม่ไหม้วะ เอาอีกรอบนึง โอเค ต่อไปนี้นะ โรงเรียนของเราคงจะมีความสุขขึ้น ผอ.บ้าอำนาจก็คงจะไม่มีอีกต่อไป เพราะอยู่ในหลุมเรียบร้อยแล้ว เฮ้อ วันนี้วันที่สอง เราต้องมาทำความสะอาดห้องผอ.อีกแล้วเหรอเนี่ย ผอ.เราก็ได้กำจัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คงไม่มีอะไรมากวนเราอีก โอเค เฮ้ย ผีผอ ผีผอหวงเก้าอี้ และแล้วผอก็เป็นผีเฝ้าเก้าอี้ไม่ยอมไปไหน เขาไม่ยอมออกจากโรงเรียนของเขา เก้าอี้ตัวนี้เป็นเก้าอี้อาถรรพ์ ทุกคนอย่ามานั่งนะ เพราะจะโดนผีผอหลอก โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฮัลโหลพ่อ พ่อหาหมอผีมาจัดการผีผอด่วน